วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เวลา 10.00 น.นายวิจารณ์ คลังบุญครอง ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาค 2 เป็นประธานพิธีเปิดจ่ายระบบไฟฟ้า ตามโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายบุญส่ง มหัจฉริยธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจาก นายศุภชัย ลีขาวสูง ปลัดจังหวัดขอนแก่น กล่าวขอบคุณในนามจังหวัดขอนแก่น และนายบุญฤทธิ์ พานิชรุ่งเรือง รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น กล่าวแสดงความรู้สึกในนามพี่น้องประชาชนชาวนครขอนแก่น โดยมีหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และผู้ประกอบการสายสื่อสาร ให้เกียรติเข้าร่วม ณ สวนสาธารณะ 200 ปี บึงแก่นนคร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ในการนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 และเพิ่มความมั่นคงในการจ่ายไฟฟ้าในเมืองใหญ่ รองรับความต้องการในการใช้พลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น จากการขยายตัวของภาคธุรกิจอย่างต่อเนื่อง เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนที่สัญจรไปมา โดยนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารต่างๆ ลงดิน ซึ่งสามารถช่วยลดปัญหาไฟดับ หรือกระแสไฟฟ้ารั่ว อีกทั้งเกิดทัศนียภาพที่สวยงาม ทันสมัย ส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลอดจนสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดขอนแก่น สนับสนุนการเป็นสมาร์ทซิตี้อย่างสมบูรณ์ต่อไป